ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน Tzarbikeshop วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวไฟท้ายเฉพาะรุ่น Yamaha YZF-R3 นะครับผมแล้วก็ยังเอาไปสามารถใส่ได้กับพวก เอ็ม ที ศูนย์ สาม อะไรพวกนี้ได้อีกด้วยนะครับทุกคน โดยตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟท้ายเฉพาะรุ่นอย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับผมโดยโคมเขาเนี่ยจะออกแบบมาให้พอดีกับจุดยึดเดิมของไฟท้ายรถรุ่นนี้เลยนะครับทุกคนโดยทุกคนเนี่ยเอาไปติดตั้งได้เลยนะครับผมไม่ต้องแปลงเพิ่มแล้ว นอกจากนี้หัวปลั๊กก็ยังตรงด้วยอีกนะครับผมก็สามารถเอาไปถอดของเดิมออกแล้วเสียบเจ้าไฟท้ายตัวนี้เนี่ยแทนเข้ากับปลั๊กตัวเดิมของไฟท้ายเดิมได้เลยนะครับทุกคนไม่ต้องแปลงอะไรเพิ่มแล้ว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยครับผมที่สำคัญเลยเป็นโคมกันความร้อนสูงนะครับผมแล้วก็กันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับทุกคนก็หมดปัญหาเรื่องอใช้ไปนานๆแล้วโคมละลายหรือว่าน้ำเข้าแน่นอนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมติดไฟให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็เวลาเราเปิดไฟท้ายปกตินะครับผมไฟก็จะติดขึ้นมาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับทุกคนก็ไฟค่อนข้างสว่างมากนะครับผมมองเห็นชัดทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนเลย แล้วก็เวลาเราเบรกนะครับผมไฟเบรกจะติดขึ้นมาตรงกลางตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นไฟสีแดงสว่างชัดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมก็ค่อนข้างมองเห็นชัดมากๆนะครับทุกคนก็ตัวนี้จะมองเห็นชัดทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะครับผมเป็นหลอด แอล อี ดี Daylight นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยไฮไลท์ของไฟท้ายตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟท้ายที่มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับทุกคนโดยจังหวะการกระพริบของไฟท้ายเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ delay ของรถเราด้วยนะครับผมทุกคนอยากให้กระพริบเร็วหรือกระพริบช้าสามารถปรับที่ delay ได้เลยนะครับก็ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมเป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองนะครับทุกคนก็ตามกฎหมายจราจรของไทยนะครับทุกคน ด้านด้านขวาก็จะเป็น ไฟเลี้ยวเช่นกันนะครับผมก็มีไฟเลี้ยวซ้ายขวาให้นะครับในตัวเดียวนะครับทุกคนก็ งานโดยรวมออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่มองหาไฟท้ายแต่งใหม่ๆอยู่นะทางร้านอยากจะแนะนำไฟท้ายแต่งตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ทางร้านขอจบการรีวิวไฟท้ายแต่งเฉพาะรุ่น Yamaha YZF-R3 และ เอ็ม ที ศูนย์ สาม ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ